วันนี้เราจะพาทำอีโวตินี่ มาจากทางภาคใต้นะคะคุณผู้ชม เขาจะมีหลากหลายหน้าแต่เราจะพาทำ3หน้าค่ะวันนี้ เราจะทำไส้สุกินี่กับแครอท และก็ ไส้ฟาร์มาซานชีสกับ ขนมปังบดและก็พาสลีย์ และ สุกินี่สไลด์กับบลูชีสหรือว่ากอนโกโซล่า หรือว่าคุณผู้ชมจะชอบ ไส้อะไรก็เอามาใส่ได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่ทราบมาคือทางภาคใต้เขาจะใช้เป็นเนื้อปลาก็ได้ค่ะ เนื้อปลาแต่เราหาไม่ได้เราก็ใช้แบบนี้เอาแล้วกัน เรามาทำแครอทไส้ของ ไก่กันนะคะ อันนี้เป็นซุกินี่ค่ะ ขูดเขา จะเอาเปลือกออกก็ได้ค่ะไม่เอาออกก็ได้ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราผสมแครอทด้วยกันเลย เราใช้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปปรุงกันค่ะ ส่วนสุกินี่เราก็จะมาเตรียมสไลด์บางๆนะคะ อันนี้เป็นไส้ของจะใส่ไส้บลูชีสค่ะ กอนโกโซล่า เราจะใช้ ที่สไลด์ ทำไป จนกว่า ที่เราต้องการนะ พอเราทำอันนี้เสร็จคุณผู้ชมเอาเราไปย่างสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปย่างหน่อยนะคะ ให้เขาม้วนง่ายๆต่อไปก็เป็นไส้สำหรับ เป็นเนื้อวัวนะคะ เราจะใช้ พาสลีย์ค่ะ สัก 3-4 ยอดแล้วก็ ขนมปังบด ไม่ได้กะสัดส่วนนะคะ แล้วก็ฟาร์มาซานชีสเราใช้สัก2ช้อน เขาจะเป็น ไส้คลาสสิกค่ะ คุณผู้ชมต้องไปลองทำนะ อร่อยจริงๆ เกลือป่นนิดหน่อย น้ำมันมะกอก 2ช้อนนะคะ เราก็คลุก เดี๋ยวจะพักไว้เรามาห่อกัน เดี๋ยวเรามาย่างสุกินี่กันสักหน่อยนะคะ ให้เขามี สี แล้วก็ปรุงด้วยเกลือค่ะ จะเอาไปห่อ บลูชีสนะคะ เดี๋ยวเรากลับเราก็จะโรยเกลือแล้วก็เป็นอันว่า สุกค่ะ โอเคเลยได้แล้วจ้ะ โรยเกลือ ไปห่อกันเลยจ้า ใส่บลูชีส ทำ เป็น เรียงไว้ก่อน แล้วก็ม้วนทีเดียว ม้วนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จุ๊บ ทำไว้ รับรองเพื่อนๆได้สบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปย่าง เรามายัดไส้เนื้อไก่กันค่ะ ม้วนม้วนม้วนเสียบไม้ ทำค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ ไปพักไว้แล้วไปย่างกันค่ะ และเป็น อิโวตินี่ เนื้อวัว ไส้ขนมปังปาร์มาซานชีส ตามชอบนะคะคุณผู้ชมจะเปลี่ยนหน้าก็ได้ เรา พักไว้ไปย่างกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เก็บมุมเขาหน่อย แล้วก็เสียบ นี่ค่ะ เราเตรียมย่างอิโวตินี่กันค่ะ เช่นเดิมน้ำมันมะกอก โรสแมรี่ เราจะย่างไฟแรงนะคะ ไฟแรงเดี๋ยวกลับแล้วเราค่อยเบาไฟกลับนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราจะย่างได้ประมาณนี้นะคะแต่ว่าตอนที่เราย่างเราจะเอาออกจากไม้แล้วก็กลับเขาได้เลย เราจะโรยเกลือนิดนึง เผื่อใครชอบรสจัดจ้านและพริกไทยดำ พร้อมแล้วค่ะเสิร์ฟ อันนี้มันชิ้นใหญ่เราก็เลยจะ เสิร์ฟแบบนี้นะคะ ส่วน อิโวตินี่อันนี้ไม่ต้องหั่นค่ะ Aperitivo ของเราก็เสร็จแล้วค่ะแต่ว่าเราต้องมีเครื่องดื่มด้วยวันนี้ก็เลย จะทำสปริตนะคะ จะมีไวน์ขาวซ่านะคะ แล้วก็ อเปโรน น้ำแข็ง น้ำโซดา เปลือกส้มและส้มค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำแข็ง ไวน์ขาวซ่า เปรอน โซดาค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะคุณผู้ชม Aperol ของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ถ้าคุณผู้ชมชอบ กดรูปกระดิ่งติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เราจะสรรหาเมนูใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม